สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับกรุ๊ปเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ
นกน้อยนัดกับพี่จูนะครับผมตอนแรกก็กะว่าจะนัดที่เทอร์มินอลใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเยาวราชนะครับเยาวราชนะครับเยาวราชนะครับ
เฮ้ย เคไปเยาวราชว่ะ
Run.
เตือนแล้วนะ
ถ่ายดิ
คือตรงไป
colorful ว่ะ
คลิปกูแล้วเหรอ
นี่นะครับปกติคนมาเยาวราชจะมาตอนคืนกันนะครับแต่เราไม่อยากซ้ำคนอื่นเลยมาตอนกลางวันไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> มีงานต่อฮะร้านอะไรเอ่ย ก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์ร้านนี้จะขึ้นชื่ออะไรเอ่ย
จะเป็นเรื่องของก๋วยจั๊บครับใช่ไหม นี่ไงก็เขาบอกก๋วยจั๊บเนี่ย ค่ะเป็นก๋วยจั๊บค่ะเห็นไหม
เอาซูชิสองคำ
ซูชิมันซัดด้วยของเมนูอ่ะเมนูครับ
เอาเหมือนเดิมครับ รู้เหรอ ไม่รู้ เหมือนมาบ่อย
ผมอนุญาตให้พี่เอาเมนูซัดได้เลย
งั้นเอาข้าวขาหมูไม่เอาหนังครับ ข้าวหมูกรอบกุนเชียงอันนี้เต้าหู้นะครับ คนตัดต่อหิวอีกแล้ว
ไม่หิวเว้ย
อยากทำอะไร ก็ฉัน
พี่รู้ป่ะทำไมสโนไวท์ถึงไม่หูหนวก
มีคนนะ
รู้กันทุกคนเลย
มันมีตั้งแต่คำถามแล้ว
นี่นะครับวันนี้เราจะมารีวิวการ เดินข้ามถนนเยาวราชที่ถูกวิธีนะครับ เจ๋ง ร้านนี้ทำไมนะครับ
ชื่อดัง
ไหนไหนชื่อดังยังไง
เจ๊แป๊วถ้าไม่ดังก็จะเจ๊แป๊ว เอามะม่วงน้ำปลาหวานนี่ขายยังไงอะครับ
ขายยังไงมึงเอาตังค์มากูให้เขา มะม่วงน้ำปลาหวาน
เท่านั้นนะถึงจะหนุนได้อะ
ทำไม
ทุเรียนหมอนทอง
ไม่ทานเผ็ดไหมครับ
เผ็ดนิดหน่อย
เจ๊แป๊วคือเป็นแม่พี่ใช่ไหม
เป็นอันนี้เป็นหลานแล้ว
เป็นหลานแล้ว
ทำไมจะไปเป็นลูกเขยเจ๊แป๊วเหรอ
<laughs>
พี่จูครับนี่เรากำลังจะไปไหน
คืออยู่เยาวราชเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งต้องทำประกันชีวิตก่อนที่จะมา <laughs> ทำไมเสี่ยงตายตลอดเวลามอเตอร์ไซค์บ้างอะรถยนต์บ้างอะรถบรรทุกบ้างอะ
เฮ้ยพี่จู พี่เกือบมีเรื่อง
มะม่วงกวน
เฮ้ยหอมอะ
กินอะไร
เตือนหรือยัง
เตือนแล้วนะ
ช่วยมาทำร้ายฉันมันไม่แรงอีกหน่อย
อร่อยไหมครับ
เอาไงต่ออุ้ยเห็นเหนียงด้วยเมื่อกี้ตัดต่อห้ามลงนะคะ
ไม่ มันไฟเขียวอยู่ ไฟเขียวอยู่
นึกว่ามีเทพเราไปไหนนะตอนนี้
ไปเสือป่า
เสือป่ามีอะไรขาย
มีเสือดำ
หรอ ร้านพี่อัปเดตมากเลยนะอะไรอะไร
เฮ้ยไฟกู ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตาบัก ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กำแพงหลังวัด
เขากลัวพี่จูเนียร์ไม่ได้ยินไง
อร่อยปะเดี๋ยว
ไม่แน่ใจว่ากินมะม่วงหรือกุ้งแห้ง ไฟกู้
พี่ทำไมไม่ใส่รองเท้า
แม่ไม่ให้ใส่รองเท้าแม่เลยไม่เข้าบ้าน
และฉันจะไม่ยอมแพ้
ตอนนี้เรากำลังไปไหนอ่ะพี่
ซอยนานาซอยนานาที่เป็นร้านคาเฟ่ของพี่พลอยเชียงใหม่
ไกลไหมครับ
ไม่ไกลจากนี่ครับ
ได้งั้นเราไปดูเลย
นี่เป็นคาเฟ่ที่เขา ชื่อดัง
ทำไม
เจ๊แป๊ว
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละตอนนี้อยู่ตรงไหนอะพี่
เราอยู่เนี่ยที่บอกก็คือซอยนานาซอยนี้เป็นซอยที่
ยังอยู่ในเขตเยาวราชปะ
ยังอยู่ในเขตเยาวราชหลายคนยังไม่รู้เพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยเป็นร้านที่ renovate ใหม่จริงๆมันมีหลายร้านมากคือแบบคนไม่รู้ว่าซอยนี้มันแบบเป็นซอยที่แบบ
คือซอยบาร์
ดีใช่มันดีนะเว้ย
แต่ที่จอดรถหายากหน่อย
ถ้าเกิดว่าใครมาก็นี่ลง MRT หัวลำโพงแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ต่อมาหน่อยเนี่ยอย่างก็จะมีร้านแบบข้างหน้า
คุณจะไปรู้เนี่ยว่าเป็นร้านอ่ะแบบ
นี่คือบาร์นี่คือเบียร์บาร์นี่ไงร้านกาแฟที่เขามาถ่ายหนังเรื่อง
น้องพี่ที่รัก
อ๋ออันนี้เหรอยังไม่ได้ดูเลย
แล้วมึงออกทำไมอ่ะ อันนี้ร้านนี้แนะนำนะครับสำหรับคนที่ชอบกินผัดซีอิ๊วหรือว่าราดหน้านะครับ
ยาวเลย อร่อยครับ
อันนี้อร่อยแบบยกนิ้วให้เลย
อ๋อร้านตรงนี้
ใช่มึงไม่เล่นนะยกนิ้วชี้เหรอครับอะไรก็ว่าไป
ยกนิ้วชี้เหรอครับ
ไม่ใช่ยกนิ้ว <laughs> นิ้วโป้ง <laughs>
<laughs>
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
ร้านนี้นะครับนายร้านน่ารักน่ารักหน่อยนะครับนี่บรรยากาศร้านจะน่ารักมาก นี่เราก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลย ของเล่น
ปึ้งใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วย ปึ้งใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วย
<laughs> เออได้อยู่ ได้อยู่
เหมือนหน่งเท่งนั่นเลยภูเขาไฟอ่ะ
พี่ซื้อไปเล่นดิ
พี่โอครับอันนี้ให้พี่นะ ไอ้ footage ตอนเช้าอ่ะพี่ถ้าไหนไม่จำเป็นตัดออกไปกันเลยก็ได้เอาที่น่าสนใจลงไปตามคลิปก็ได้ แต่ไม่ใช่เขาเอาลงเฉย <laughs> มาแล้วโดนัท น่ารัก
ค่ะ
ช่วยมาทำร้ายฉันมันให้แรงอีกหน่อย
อันนี้มันกินได้จริงไหมเอ่ย
หมดเลยใช่ไหมฮะ
ไหนลองกินซิเขาบอกกินได้
บ้านี่ซ่อม
YES อ่านว่าอะไร
Y E S yes
E Y E S อ่านว่าอะไร
E S
พ่อลอรี่มีลูกห้าคน คนที่หนึ่งชื่อ10คนที่สอง20คนที่สาม30คนที่สี่40คนที่ห้าชื่ออะไร
10 20 30 40 10 20 30ไม่ใช่ครับ คนที่ห้าชื่ออะไรครับ
เครู้อยู่แล้วมันง่ายคำถามเด็กน้อยอ่ะ
ทวนคำถาม
พี่รู้ป่ะทำไมสโนไวท์ถึงไม่หูหนวก ตอนนี้ก็ออกมากันแล้วนะครับผมกำลังจะกลับบ้านแล้วก็ประมาณนี้นะครับพี่โจปิดคลิปเร็ว
ได้อะไรจากการมาเที่ยวครั้งนี้ครับคุณเกศ
ก็ได้รู้นะแค่ซอยนานาครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาได้นะครับผมซอยนานาตรงเยาวราชนะครับผม
จริงๆเยาวราชมีอีกหลายที่ให้เที่ยวมากนะอันนี้แค่เป็นความชอบของพวกเราส่วนตัว
ใช่ครับผม
เลยพามาได้แค่นี้จริง ๆ แล้ว
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ไปไหนก็
คอมเมนต์ข้างล่างอีกเดี๋ยวพวกเราจะพาไปอีกใช่ป่ะ
มึงว่างไง ไม่ว่าง
ใช่ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Now go to work, bitch.